ข้อดีก็ กล้ามองหน้าคนอื่นมากขึ้นแบบพูดเวลาพูดก็จะกล้าสบตาผู้พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข้อเสียนะคะก็แบบก็ไม่ควรจะแต่งมากเกินไป เช่นปากแดงมาโรงเรียนนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ
ถ้าการแต่งหน้าในข้อดีนะคะ คือถ้าสมมติเราทำแบบว่าเราหน้าสดหรือว่าแบบว่าไร้การ ปัดแก้มหรือว่าการเขียนคิ้วเขียนปากก็คือมันดูโทรมๆอะค่ะแบบว่าค่อนข้างจะจืดชืด แต่ว่าในทางที่ดีคือทำให้ดูสวยแล้วก็ดูมีมิติค่ะ ส่วนหน้าเสียก็คือเครื่องสำอางบางชนิดคือทำให้แบบว่าหน้าเราดูแก่ขึ้น แล้วก็อาจจะมีการ มีริ้วรอยประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับข้อดีนะคะคิดว่า อาจจะเพิ่มหรือว่าสร้างความมั่นใจให้กับหลาย ๆ คนค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นข้อเสียก็ เขาจะมองสำหรับโรงเรียนก็อาจจะเรา อาจจะทำเหมือนกับว่าอาจจะผิดกฎโรงเรียนหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราเป็นเด็กเราก็ยังไม่แบบไม่น่าจะแต่งมาเนาะอาจจะเข้ามหาลัยอะไรก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ อาจจะดูเกินวัยมากกว่า
ก็ทุกคนก็คงอยากสวยเหมือนกัน แล้วก็แบบ จะมาแบบหน้าจืดๆก็คงไม่ได้มั้งแล้วแบบเพราะว่าโตเป็นสาวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะแบบว่าถึงแบบหนูแต่งหน้ามาอะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูก็เรียนได้เหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือผู้ใหญ่อาจจะมองว่ามันไม่เหมาะสมอะค่ะ แต่ก็ไม่มีใครบอกว่าความไม่เหมาะสมนี้แบบเอาเกณฑ์อะไรมาตั้งว่ามันไม่เหมาะสมประมาณนี้ค่ะ
เรียน อ่ะแต่งหน้ามาเรียนก็ผิดเหรอ โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ คือการแต่งหน้ามาโรงเรียนคือมันก็เป็นธรรมชาติของผู้หญิงอะค่ะส่วนมากใช่ไหมแต่ว่าการแต่งหน้ามาโรงเรียนก็ทุกคนก็ต้องคำนึงเนาะว่าสิ่งแรกก็คือการแต่งหน้ามาโรงเรียนต้องคำนึงถึงสถานที่ด้วย เราเข้าสถานที่ราชการเราก็ต้องรู้ว่าไม่แต่งหน้าจัดมันไม่ใช่เที่ยวเหมือนตอนกลางคืนนะคะน้องต้องรู้จักกันว่าต้องบังคับตัวเอง control ตัวเองให้ได้ คือการแต่งหน้ามาโรงเรียนคือ แต่งได้ค่ะ แต่งแต่งอ่อนๆบางๆใสๆลุคนักเรียนก็พอแล้วนะพี่ว่าอย่าแต่งแบบฉูดฉาดปากแดงหน้าขาวคอดำอย่างเงี้ยไม่โอเคเลยนะพี่ว่าตามนั้นค่ะ